ศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน ศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน เป็นแหล่งรวบรวมเครื่องปั้นดินเผาโบราณของอำเภอด่านเกวียน และเครื่องปั้นดินเผาที่มีความโดดเด่นในด้านต่างๆ เช่น ความสวยงาม การใช้วัตถุดิบ รวมถึงการพัฒนาในด้านของรูปทรงและการผลิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น และให้ความสำคัญด้านการพัฒนาคนในชุมชน เป็นสถานที่สำหรับศึกษาในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาของตำบลด่านเกวียน โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจแวะมาเข้าชมเป็นจำนวนมาก